สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เป็นคลิปพี่อเด็กเลือกกองไพ่นะคะกับหัวข้อที่ว่า ความรักคนรักที่คุณไม่ต้องร้องขอ จะเข้ามาหาคุณในช่วงสงกรานต์นะเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปจะเป็นคนลักษณะอย่างไรและจะเป็นความรักแบบไหน นะกดพอสหยุดที่หน้าจอแล้วเลือกกองไพ่กองที่1นะคะเจ้าหญิงเบล กองที่2นะคะเจ้าหญิง แอนนานะคะกองที่3ออโรรานะเจ้าหญิงออโรรากดพอสอยู่ที่หน้าจอนะคะเดี๋ยวเรามาดู สำหรับใครที่เลือกกองไพ่กองที่1นะเจ้าหญิงเบล เรามาดูกันว่า กลุ่มคนที่เลือกกองไพ่กองที่1เนี่ยจะเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไรและคนที่จะเข้ามานะคะเป็นความรักในช่วงสงกรานต์นี้จะเป็นกลุ่มเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ อะคอเรียสราศีกุมธาตุลมนะคะพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมและ ธาตุไฟนะคะไฟเมษสิงห์ธนูตัวเลขวันที่เกิดที่โดดเด่นนะคะมี5 11 19 22 15 แล้วก็23นะคะมาดูซิว่า ลักษณะของคนคนนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอจะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบไหน ความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะคนคนนี้ เป็นเนื้อคู่ของคุณฮันนีมูนแถมยังมีโอกาสที่จะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะหรือว่าความสัมพันธ์นะเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ นะมีโอกาสบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน และ reconciliation เขาจะหลงไหลคลั่งไคล้ นะคะ คุณและคุณจะเป็นคนที่เขาแบบคือแบบสนใจในเรื่องของ passion ในเรื่องของแรงดึงดูดในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนะเสน่ห์ที่เย้ายวนใจของคุณถ้าหากคุณเปิดใจ นะถึงขนาดที่แบบโอกาสที่จะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะไปเที่ยวกับเขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยได้เลยและ stay optimistic about your love life จงเชื่อมั่นศรัทธาในความรักว่าคุณยังมีคู่รักคนรักของคุณอยู่นะคะนี่คือหน้าไพ่นะ The Angel อยากจะบอกกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะของคนที่คุณจะได้เจอในช่วงสงกรานต์นี้นะคะเขาจะเป็นคนลักษณะอย่างไรและความรักของคุณจะเป็นแบบไหน ไพ่10ใบนะคะสำหรับ คนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ เด็กดาบนะคะ เด็กถือดาบจะเป็นพลังงานของคนที่นิสัยดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองนะคะ มีลักษณะของความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะคือเหมือนกับว่าคือความคิดความอ่านทัศนคติของเขาคือแบบเขามั่นใจมากนะคะอาจจะมั่นใจในความสวยความหล่อความเท่ของตัวเองความเก่งของตัวเองความฉลาดของตัวเองไม่ค่อยที่จะเชื่อใจใครไว้ใจใครเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ชอบส่องหรือว่าชอบสังเกตนะคะ และ10คทา เป็นพลังงาน10คทาเนี่ยเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะ นะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานหนักหรือว่าทำงานหลายอาชีพหลายสาขาหรือว่ามีการรับจ็อบนะหรือว่างานพิเศษต่างๆอาจจะมีทั้งงานประจำและงานพิเศษหลายๆอย่างนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยว่าง เป็นพลังงานของ King of Cup นะคะคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา นะเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานไพเราะนะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ และพลังงาน ของเขาคนนี้สามดาบ อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวัง นะคะจากเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อกหักนะคะรักคุดมาแล้ว นะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้หรือว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยล้มเหลวนะคะไม่เคยเจอคนที่ถูกใจเลยหรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีตัวเลือกได้นะคะ และเจ็ดดาบเห็นไหมมีตัวเลือกจริงๆเขาอาจจะมีคนคบคนคุยหลายคนนะคะหนึ่งในจำนวนนั้นก็อาจจะเป็นคุณด้วยฉะนั้นก็ต้องพินิจพิจารณาดีๆนะคะว่าเราต้องคาดหวังกับเขายังไงนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่แอบคบแอบคุยไม่เปิดเผยสถานะ นะคะ เป็นคนฉลาดแกมโกงด้วย สองเหรียญเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะเป็นคนที่มีรายได้หมุนเวียนหลายๆช่องทาง The Empress นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดมากคิดเยอะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนมีความเพียบพร้อมนะมีลักษณะของความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะมีลักษณะของความที่ จริงจังนะมั่นคงกับชีวิตนะคะจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันผู้อื่นนะคะมีความเพียบพร้อม พร้อมที่จะแต่งงานหรือว่าถ้าแบบเขาเจอใครเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกที่จะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ได้เลย และนะคะ Knight of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะมี ในเรื่องของคำพูดคำจานะคะน่ารักอัธยาศัยดี friendly นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นนักรักด้วยนะคะสามคทาก็จะมีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลเป็นคนที่วางแผนอนาคต ได้เป็นอย่างดีหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีโอกาสที่จะ คิดวางแผนในเรื่องของความรักของคุณด้วยก็ได้ The World เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่อาจจะ มีในเรื่องของการสังเกตนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเป็นคนที่ช่างสังเกตเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นคนที่คิดดีคิดบวกเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้รอบรู้เป็นพลังงานของคนที่ จิตใจดีมากๆนะคะหรือว่ามีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรือว่าโซเชียลต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ คนคนนี้ คุณและเขาน่าที่จะได้เจอกันในรูปแบบของการที่คบคุยกันผ่านโซเชียลไลน์หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ นะเขาจะดูเขาจะพินิจพิจารณานะเรียนรู้ลักษณะนิสัยของคุณนะคะจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าคุณเหมาะนะเพียบพร้อมที่จะเป็นคู่รักคนรักของเขาได้หรือเปล่า และเขาก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจีบหรือว่าคบคุยหลายคนมีความสัมพันธ์หลายๆคนเข้ามาด้วยหรือว่านะคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาทีหลัง นะคะเขาอาจจะมีตัวเด่นๆหรือว่าตัวเด็ดๆ number one อยู่แล้วแต่พอคุณเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกดีมากกว่าก็ได้ฉะนั้นนะคุณก็มีโอกาสที่จะคบคุยกับเขานะคะก็เรียนรู้กันไปเนาะก็ถือได้ว่าไม่ต้องร้องขอนะแต่บางคนคือแบบเข้าแอปพลิเคชันหาคู่นะแต่ก็ระวังในเรื่องของการที่ เจอนะคนที่แบบคบหลายคนคุยหลายคน นะแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่เลือกเราก็ได้นะเพราะว่า7ดาบ นะคะปิดท้ายเนี่ยก็แสดงว่าคือถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ว่าเขามีความสัมพันธ์อื่นๆอยู่นะคะแล้วเก็บซ่อนเราไว้นะท้ายที่สุดแล้วถ้าเราคาดหวังในเรื่องของความรักนะก็อาจจะผิดหวังนะกองที่1ก็คุยๆขำๆในช่วงของสงกรานต์นะคะคือเหมือนกับว่าเหงาๆไม่มีคนคบไม่มีคนคุยอะไรเงี้ยก็อาจเข้าแอปพลิเคชันหาคู่แล้วก็เจอคนแบบนี้นะคะแก้เหงาแก้เซ็งกันไป เนาะ กองที่2นะคะ แอนนา กับ คู่รักคนรักนะคะ ที่คุณไม่ต้องร้องขอในช่วงของสงกรานต์นะคะคุณจะได้เจอคนแบบไหนลักษณะอย่างไร นะความรักเป็นแบบไหน ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แล้วก็เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 10 17 5 8 2 และ 9 มา เรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ past life relationship นะคะ เข้ามาก็แบบคลั่งไคล้หลงไหลกันเลยเนาะ ด้วยรูปร่างหน้าตาความสวยความหล่อโปรไฟล์นะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ กองนี้ก็เหมือนกับว่า ฮันนีมูนเนี่ย คนต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็ต้องเปิดใจด้วย เหมือนเป็นคนเก่าเลยอะนะ เหมือนเป็นพลังงานของคนคบเก่า คนคุยเก่าที่แอบส่องแอบมองแอบสังเกต นะคะ แอบดูพลังงานของเนื้อคู่ trust พลังงานของคนที่ไว้ใจเชื่อใจได้ และเป็นพลังงานของ Worth Waiting for เห็นไหมคนเก่าคุยมานานแล้วนะคะ คุณก็จะได้คุยกับคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าที่คุยกันมาแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปไหนเลยนะ แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอย นางฟ้าบอกแค่นี้ เรามาดูกันนะว่าลักษณะ ของคนที่คุณคบคุยมานานแล้วเนี่ยกองที่2เขาจะเป็นคนที่หน้าไพ่ออกมา confirm หรือเปล่าว่าเขาเป็นคนที่คุณจะต้องไปเจอกัน <laughs> ในช่วงของสงกรานต์นะ โดยที่ไม่ต้องร้องขอนะคะ ลักษณะของคนที่คุณจะได้คบได้คุยนะคะ ได้เป็นคู่รัก ในช่วงของสงกรานต์โดยที่ไม่ต้องร้องขอ จะเป็นลักษณะของคนแบบไหน 10 ดาบ เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดมาแล้ว 10 ดาบเนี่ย อกหักผิดหวัง เสียใจเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นพลังงานของคนที่อกหักผิดหวังเสียใจมานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะต้อง กลับมานะคะ เหมือนไปเจอคนอื่นเลยอะ เหมือนพลังงานของคนคนนี้นะคะ เวลาที่อกหักผิดหวังเสียใจเนี่ย มักที่จะกลับมาหาคุณนะคะ ประมาณที่แบบมาให้คุณดามใจนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณยังอยู่ที่เดิมนะคะ มีความสัมพันธ์แบบประมาณที่เป็นเพื่อนแต่ก็ยังไม่ใช่แฟนนะคะ ก็ยังไม่ใช่แฟนอยู่ดีนะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า Friend with benefit นะคะ มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนเนาะ ซึ่งแบบวนเวียนไปไปกลับกลับนะ ประมาณที่ นะไปจีบคนนั้นไปจีบคนนี้ แล้วก็ทำทีอกหักผิดหวังเสียใจ แล้วก็มาขอคำปลอบใจจากคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าวนเวียนนะ แกล้ง นะเหมือนกับไม่พร้อมกับการมีความรักอะแต่นะเวลาที่เหมือนกับว่าต้องการคนที่จะดามใจต้องการคนที่จะเป็นกำลังใจให้กลับมาหาคุณนะคะเหมือนคุณเป็นครอบครัวของเขาเหมือนคุณเป็นที่พึ่งนะคะเป็นที่ระบายความรู้สึกอะไรเงี้ยต้องทักข้อความมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยเธอฉันอกหักมาฉันผิดหวังมาจากคนนั้นคนนี้ ช่วยปลอบใจฉันหน่อยอารมณ์เนี้ยคุณก็เป็นเพื่อนที่ดีให้กับเขาตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วคุณคิดกับเขาเป็นเพื่อน คุณคิดกับเขามากกว่าความเป็นเพื่อน นะคะแต่มันไม่มีโอกาสที่แบบจะเป็นมากกว่าเพื่อนไปได้เดี๋ยวกลัวเสียเพื่อนอารมณ์นี้เลยนะคะกองที่2อ่ะคุณอาจจะรักเขามีใจให้กับเขาคาดหวังการสร้างครอบครัวไปกับเขาแต่เขาก็ยังแบบไปเล่นนะคะไปหยอกกับคนนั้นไปจีบกับคนนี้นะพออกหักก็มาขอคำปรึกษาจากคุณนะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนก็ดีนะคะ ประมาณที่แบบว่าไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันเห็นเขาไป ทาแป้งนะคะจับแก้มนะคะ แล้วก็แตะอังสาวๆขอเบอร์คนนั้นขอเบอร์คนนี้คุณก็แอบหึงแอบหวงนะคะอยู่ในใจนะแต่มันก็เป็นอะไรมากกว่านี้ไปไม่ได้นอกจากความเป็นเพื่อน นะคะนี่คือลักษณะของคนที่คุณจะได้ สัมผัสรสชาติของความที่แบบไม่มีความชัดเจนในความรักนะแต่ก็ยังรักเขาอยู่รักด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะกองที่2รักต่อไปนะจ๊ะ ทั้งที่ใจนะยังเข้มแข็ง หรือว่านะในช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าเวลาเขาต้องการกำลังใจคุณก็เป็นศิลานีคุณก็เป็นกำลังใจให้เขาไปแล้วกันนะคะเราก็เป็นคนที่แบบเป็นนางฟ้านะ นางฟ้าอกหักนะคะ และกองที่3ใครเลือกกองที่3พลังงานออโรราเจ้าหญิงออโรรานะคะมาดูซิว่าเจ้าหญิงออโรราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักหรือเปล่า พลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองที่3เป็นกลุ่มชาวลัคนาลิบบ้าราศีตุลธาตุลมนะคะเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรมกร ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก แคปิคอนราศีมังกรธาตุดินเมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี7 17 10 26 13 แล้วก็15นะคะความรักที่ไม่ต้องร้องขอในช่วงสงกรานต์คุณจะได้เจอความรักแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับน้ำแป้งนะคะ ใครเอาน้ำทะเลมาสาดเพื่อนๆไม่ได้นะคะ ขอดูความรักที่คุณจะได้เจอหน่อย เป็นความรักความสัมพันธ์ รูปแบบของความรักเป็นแบบไหน Reconciliation นะคะ หวาดระแวงนะ เป็นการที่แบบวิตกกังวลใจโหยหา หรือว่าเป็นการที่แบบไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะคุณนะต้องเป็นหนึ่งในใจของเขาอะไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรที่ไหน อยู่แห่งหนตำบลใด สเปคของเขาก็คือคุณเนี่ยแหละ Calling in your soulmate เห็นไหม เป็นเหมือนในเรื่องของความรักที่โหยหากัน ลืมกันไม่ได้นะคะ ไม่ต้องคุยหรอก ใช้จิตวิญญาณนะคะ สงสาร เรียกได้ว่าคือแบบอาจจะอีกคนนึงเล่นสงกรานต์อยู่อีกที่นึงนะคะ อีกคนนึงอยู่ต่างประเทศทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ความรู้สึกที่ต้องการที่จะโหยหาซึ่งกันและกันนะคะ มันมีอยู่แน่นอน เห็นไหมคุณน่ารักนะคะ รักนี้ก็คือแบบเป็นความรักที่เชื่อใจไว้ใจได้ ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะ เขาก็ไม่มีความคิดที่อยากจะไปเลือกคนอื่นนะคะ Reconciliation เนี่ยเป็นการที่แบบเขาหลงใหลในตัวคุณ เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณ พลังงานนี้เหมือนพลังงานของ soulmate พลังงานของtwin flame นะคะ พลังงานที่ผูกมัดกันอะ คือแบบอาจจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขานะไม่สามารถที่จะมารักกันได้ เขาอาจจะติดพันคนรักเก่าหรือว่าความสัมพันธ์อื่น หรือว่าทำงานอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ แต่รู้อยู่ว่ารักกัน นี่คือพลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองที่3เรามาดูกันนะว่า ลักษณะของคนที่คุณจะได้เจอในช่วงของสงกรานต์นะคะ ความรักที่ไม่ต้องร้องขอ เขานะจะเป็นลักษณะของความรักคนรักแบบไหน ความรักที่ไม่ต้องร้องขอในช่วงส่งของการเล่นสงกรานต์นะปีนี้ปี 2568 The Justice เป็นความรักที่คุณนะคะควรค่าที่จะได้รับความรักครั้งนี้ ถ้าหากคุณแบบมีความรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนที่แบบชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลมานะภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยากจะได้คู่รักคนรักชาตินี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า The Justice นะคะเป็นไพ่ของความยุติธรรมเป็นไพ่ของความเรียกว่านะโอกาสดีๆหรือว่าความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมได้รับสิ่งที่คุณร้องขอนะมันถึงเวลาแล้วและคนที่คุณร้องขอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงคาดหวังหรือว่าคนที่คุณเคยผิดหวังจากความรักครั้งนั้นนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันมีมากกว่าความสัมพันธ์ที่มากกว่าความเป็นเพื่อน แต่นะคะรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ เขาก็ยังไม่ยอมพัฒนา หรือว่าไม่แสดงออกถึงความรู้สึกรักที่มีต่อคุณเลยนะคะเนี่ยมันเป็นพลังงานของ5เหรียญคือคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะคะทุกข์ทรมานใจมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเป็นตัวสำรองก็ได้นะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคาดหวังนะคะเป็นรักซ้อนน่ะนะคะเป็นตัวสำรองนะแต่เหมือนกับว่าแสดงออกว่าคุณเป็นตัวจริงหรือว่าคุณอาจจะเป็นตัวจริงนะแต่คุณไม่เคยได้รับการยกย่องนะการเป็นครอบครัวหรือว่าไม่เคยได้รับการ พาไปแนะนำกับครอบครัวของเขาเลยคุณจะได้รับ นะเห็นไหมเขาจะเลือกคุณ เพราะเขาจะมั่นใจกับการที่ตัวของคุณเนี่ย มีในเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะความรักที่มั่นคง ไม่ว่านะจะ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสแค่ไหน คุณก็ยังมั่นคงและยังรักเขาอยู่นะคะยังเป็นคนรักที่ดียังเป็นภรรยาสามีที่ดียังรอเขานะคะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนขอดูไพ่ อีกใบหนึ่งสิดูสิ2ดาบ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องตัดสินใจ นะเลือก นะคะหนึ่งในจำนวนนั้นน่ะนะคะคุณอาจจะเคยเป็นตัวสำรองมาก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาต้องตัดสินใจเลือกคุณเป็นตัวจริงเลือกคุณเป็นครอบครัวของเขานะคะในช่วงสงกรานต์นี้แน่นอนเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนนะคะเขาจะตัดสินใจอาจจะมีการจบกับคนรักเก่าของเขาภรรยาเก่าสามีเก่าของเขานะคะมันเคยเป็นความรักซ้อนมาก่อนเคยเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนเคยเป็นความรักที่จะต้องอับอายขายขี้หน้านะประชาชีต่อจากนี้เป็นต้นไปเขาจะเลือกให้คุณนะเป็นครอบครัวของเขาที่ชัดเจนจะเลือกไปจบไปหย่าไปเลิกนะคะกับคนรักของเขาอะนะคนเก่าที่แบบมันไม่ใช่มันไม่ควรจะไปด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขแล้วและเขาจะตัดสินใจเลือกคุณเห็นไหมนะคะมันอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วมันไม่มีความสุข นะคะแล้วก็สงสารคุณด้วยนะก็เลยต้องเลือกคุณเนี่ยสงกรานต์นี้นะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับอะไรที่มันไม่ใช่กับคู่ที่มันไม่ใช่แล้วก็เลือกที่จะเอาชนะ นะคะอุปสรรคนะคะปัญหาความรักที่มันคาราคาซังมาแสนนาน เลือกที่จะจบนะเลือกอะไรที่มันคู่ควรแล้วก็เหมาะสมเลือกสงบศึกกับคู่รักคนรักเก่า หรือว่าถ้าหากคุณนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะเป็นตัวจริงเนี่ยเขาก็อาจจะไปจบกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนแล้วสงกรานต์ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะปัญหาชีวิตครอบครัวปัญหารักซ้อนก็จะหมดไปจากชีวิตครอบครัวของคุณนี่คือนะคะความรักที่ไม่ต้องร้องขอสงกรานต์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงและจะมีความสุขสมหวังแน่นอนนะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ